ที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ได้มีมติลงโทษแพทย์สามท่าน โดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งท่านในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐาน มีการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองท่าน ในกรณีให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง แพทยสภาเสร็จจากการประชุมวันนี้มีหน้าที่จะต้องนำเสนอมติต่อสภานายกพิเศษคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขอความเห็นชอบก่อนที่จะดำเนินการตามมติแม้วันนี้เป็นมติของที่ประชุมแต่การดำเนินการทั้งหลายเราจะต้องรอความเห็นจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อไป อันนี้คือสาระใหญ่ๆที่ผมสรุปในวันนี้นะครับ จะมีคำถามอะไรสั้นๆไหมเพราะเดี๋ยวที่ประชุมเรายังมีการประชุมต่อเชิญ
ทำไมเราถึงมีมติตรงนี้ขึ้นมาคะคือความผิดเนี่ยคืออะไรที่ถึงบอกว่าเขาผิด
อ๋อก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วหนึ่งท่าน หนึ่งท่านที่เราว่ากล่าวตักเตือนเพราะความผิดอันนั้นไม่ได้รุนแรงมากนักคือการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับใบ ออกใบส่งตัวเนี่ย แต่ว่าสองท่านที่ถูกพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ครับ
อาจารย์ที่ไม่ตรงนี่ที่ไม่ตรงเนี่ยคือไม่ตรงกับอาการหรือว่ายังไงคะอาจารย์ขยายอีกนิดนึงค่ะ
ผมผมสั้นๆนิดเดียวนะผมขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวกันละกัน ขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้รับ ไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่ามีภาวะ วิกฤต เกิดขึ้น ผมผมให้ข้อมูลได้แค่นี้ตอนนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุแห่งการที่เรากำหนดต้องมีการลงโทษการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมถือเป็นการลงโทษรุนแรงกับแพทย์ทุกท่านอยู่แล้วงั้นเราถือว่าเป็นการผิดที่รุนแรงครับ
แบบนี้แบบนี้จะบ่งชี้ว่าเป็นการป่วยไม่ได้ไหมคะ
ผมขออนุญาตเป็นแบบนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้ไงว่าด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลายที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่า มีภาวะ ฉุกมีภาวะวิกฤต ตามที่มีตามที่ท่านไปแถลงข่าว เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตีความวันนี้ทำไมเราไม่สามารถบอกได้ว่าพักใช้นานเท่าไหร่เพราะว่าการพักใช้นานเท่าไหร่จะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐมนตรีก่อนแล้วถ้าวันนี้เราให้ข้อมูลไปแล้วเกิดไม่ตรงกับท่านรัฐมนตรีเพราะอย่าลืมนะ จำได้นะข่าวแรกที่แถลงข่าวว่าทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยเราจะต้องส่งมติแพทยสภาไปให้